อะจู่ๆฝนก็ตกหนักเฉยเลยต้องหาที่หลบซะแล้วสิ อะร้านดอกไม้นี่เข้าไปหลบในนั้นดีกว่า
สวัสดีครับ
พอจะมีดอกไม้ความหมายดีๆช่วยฮีลใจอะไรทำนองนี้บ้างไหมคะพอดีเพิ่งตกงานมานะคะ
ดอกไม้ที่ดีคือดอกไม้ที่เจ้าตัวชอบ ความหมายพวกนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาเองไม่ใช่หรอ ลองเดินดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเถอะ
จากวันนั้นเป็นต้นมาฉันเริ่มมาที่ร้านนี้บ่อยขึ้นจนถึงวันที่ฉันได้ที่ทำงานใหม่ หลังเลิกงานฉันก็ยังมาคุยกับคุณเจ้าของร้านเหมือนเคยจนเผลอคิดว่ามันกลายเป็นงานอดิเรกไปซะแล้ว นั่นดอกกุหลาบนี่สีแดงสดสวยจังเลยนะคะใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วด้วยกุหลาบคงจะขาดตลาดน่าดู
อืม
รู้จักตำนานมัทนะพาธาไหมคะตอนมัธยมคุณก็น่าจะได้เรียนนะ
หึ นางมัทนาที่โดนสาปให้เป็นดอกกุหลาบเพราะไม่รับรักเทพบุตรตนหนึ่งน่ะหรอ
ใช่ค่ะน่าโมโหนะคะแค่ปฏิเสธก็โดนสาปแล้วคนไม่รักไม่ผิดสักหน่อยเทพนี่ไร้เหตุผลสิ้นดี
<laughs> ผู้ชายเนี่ยเปราะบางกว่าที่คุณคิดอีกนะ โดยเฉพาะเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยโดนปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ยิ่งเสียหน้ายิ่งแล้วใหญ่
ชายเป็นใหญ่เวอร์ฉันไม่ชอบเลยค่ะ
มันก็สมจริงดีไม่ใช่หรอ
นั่นดอกอะไรเหรอคะสีขาวสวยจัง
นี่เหรอ ดอกชาขาวน่ะ อยากรู้ไหมว่าอีกชื่อของมันคืออะไร
อะไรเหรอคะ
ดอกไม้หัวขาดไงล่ะ
ฮะ
ดอกไม้หัวขาด
น่ากลัวแล้วทำไมต้องหัวขาดด้วยอะคะ
ดอกไม้ชนิดอื่น เมื่อเหี่ยวเฉาก็จะร่วงโรยทีละกลีบทีละกลีบ ก่อนจะหล่นลงจากต้น แต่ดอกชาขาวเมื่อบานสะพรั่งเต็มที่มันจะหล่นร่วงลงมาทั้งดอกทันที เหมือนหัวที่หลุดลงมาจากบ่าไงล่ะ น่าเศร้าเนาะ
เศร้ายังไงเหรอคะ
ไม่มีเวลาแม้แต่จะเหี่ยวเฉา ไม่มีเวลาแม้แต่จะร่วงโรย ตายในตอนที่ยังอายุน้อย มันน่าเศร้าออก
อาจจะดีแล้วก็ได้นะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะใจแข็งพอที่จะมองดูตัวเองค่อยๆแห้งเหี่ยวเพราะอำนาจของกาลเวลาได้หรอกค่ะ การจากไปในตอนที่ตัวเองอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอาจจะดีกว่าก็ได้
คุณคิดอย่างนั้นเหรอ
ค่ะอย่างน้อยฉันก็ไม่อยากดูน่าเวทนาเกินไปในตอนที่ฉันต้องตายนะ ฉันว่าจะถามนานแล้วดอกไม้ที่คุณชอบคือดอกอะไรหรอคะ
อืมันไม่มีอยู่ในร้านอะ
เฮ้ไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวฉันหาในเน็ตเอาก็ได้
พลับพลึงแมงมุมแดงละมั้ง
นี่มันดอกฮิกังในดาบพิฆาตอสูรนี่
อะไรอสูรนะ
ดาบพิฆาตอสูรค่ะ เป็นอนิเมะที่ดังมากเลยนะคะ
ผมไม่ดูการ์ตูนอะ
อ้าวซะงั้นในเรื่องเองก็มีดอกไม้ที่คุณชอบอยู่ด้วยนะ แต่เป็นดอกสีน้ำเงินค่ะ หายากมากเลยนะคะ ดอกฮิกังเนี่ย ขนาดมุซัน ฉันหมายถึงอสูรนะคะ บอสฝ่ายตัวร้าย ไม่สิ ช่างมันเถอะค่ะ เอาเป็นว่ามุซันหามันแทบตายแล้วมันก็ อะฟ้ามืดแล้วเหรอเนี่ย เผลอภาพไปสิเยอะเลย กำลังจัดดอกไม้อะไรอยู่หรอคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ลูกค้าขอมาน่ะ ลิลลี่แห่งหุบเขา
ชื่อเพราะจัง เป็นดอกไม้ที่น่ารักมากเลยนะคะ เหมือนจะมีนางฟ้าตัวน้อยมาอาศัยอยู่เลย
ไม่น่ามีหรอก ถ้ามีจริงอาจจะเป็นการสังหารหมู่ภูตตัวจิ๋วก็ได้
ฮะ หมายความว่าไงนะ
คุณอย่าโดนรูปร่างที่น่ารักของพวกมันหลอกเอาเชียว ทุกส่วนของมันมีพิษ อันตรายทั้งกับคนและสัตว์
จริงเหรอคะ ดอกไม้ที่ดูบริสุทธิ์และไร้เดียงสาขนาดนี้นะหรอ
อย่าตัดสินอะไรที่ภายนอกสิ ดอกไม้ก็เหมือนคนนั่นแหละ
ใช่ ดอกไม้ก็เหมือนคนนั่นแหละ สวยงาม อัปลักษณ์ หอม เหม็น มีสรรพคุณทางยาคือดอกไม้ที่ดี มีพิษป้องกันตนเองคือดอกไม้ที่เลว นี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ไปตีกรอบให้ดอกไม้หรอกหรอ ตำนานเล่าขาน สัญญะ และความหมาย สิ่งเหล่านี้เกิดจากตัวดอกไม้เองหรอ มีวันผลิบาน มีวันเหี่ยวเฉา มีวันร่วงโรย และมีวันที่จะได้เกิดใหม่เพื่อผลิบานอีกครั้ง นี่ไม่ใช่ธรรมชาติของชีวิตหรอกหรอ ฉันว่าดอกไม้ก็เหมือนคนจริงๆนั่นแหละ ไม่มีวันหลุดออกมาจากมายาคติที่ฝังรากลึกในสังคมและโลกใบนี้ได้หรอก แล้วคุณล่ะคิดอย่างนั้นเหมือนกันไหมคะ คุณเจ้าของร้าน